เย้
ไม่แต่ของจริงเขาเบากว่านี้ไง
เย้มินาโมโตะซังสู้กันมีเพลงเหมือนซามูไรโชดาวอยู่ข้างหลังด้วยวะ
โอ้ยกันสวยอ่ะ
เขาเล่นมานานแล้วเขาก็จะรู้ว่า
ทางดาบ ว่ามันต้องมีเขาเรียกเครื่องป้องกันน้ำหนักที่แบก ตายเมน คานน้ำหนักให้มันอะไรได้
เกราะเบาๆก็มี
แต่ไม่เจ็บ
มินาโมโตะซัง เอ้ยมินาโมโตะซัง ไอ้บันไซ
นี่เดี๋ยวดูถูกดีกว่า
ตายแล้ว
เอ้ยตายแล้ว
มินาโมโตะซัง
สวยสวย
มินาโมโตะซัง
โอ้โห
โอ้โหงดงามงดงามงดงาม
ท่าสวยมาก
ระเบิด
ตายคู่
จะเต้นเพื่อ
โอ้
โห
หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้